ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงวันที่ 16-31 มีนาคมนี้ ดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนปุตตะของท่าน ส่งผลให้เกิดความสับสนในเรื่องความรัก ความคิดสร้างสรรค์ และการสื่อสารกับลูกหลาน คำพูดอาจถูกเข้าใจผิด หรือโปรเจกต์อาจต้องแก้ไข ขณะเดียวกันดาวพระเกตุโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ เปลี่ยนแปลงวงสังคมและเป้าหมายชีวิตของท่าน เพื่อนเก่าอาจหายไป ขณะที่คนใหม่ๆเข้ามามีบทบาทสำคัญ ความหวังและความปรารถนาของท่านอาจเปลี่ยนทิศทางโดยสิ้นเชิง ขอให้ใช้ทักษะการประนีประนอมของท่านจัดการกับความท้าทายเหล่านี้ เพื่อก้าวไปสู่เส้นทางที่มีความหมายมากกว่าเคย รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 2568 นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวพุธกับดาวพระเกตุคือ วันที่ 16 มีนาคมเวลา 16:34 น.ดาวพุธเดินถอยหลังจากราศีมีนไปสถิตณราศีกุม และวันที่ 28 มีนาคมเวลา 2:46 น.ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายจากราศีกันย์ไปสถิตณราศีสิงห์ เรามาไล่เรียงกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้ ดาวพุธเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนปุตตะของท่าน เรือนปุตตะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความรัก ความคิดสร้างสรรค์ ลูกหลาน รวมทั้งความบันเทิงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจออย่างเช่นว่า การสื่อสารกับคนในแวดวงของท่านก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ข้อความหรือคำพูดของท่านอาจจะถูกตีความผิดไปจากที่ท่านตั้งใจ หรือท่านนึกถึงคนรักเก่าๆ หรือความสัมพันธ์ในอดีตค่ะ อย่างเช่นว่าท่านได้รับไลน์จากแฟนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน ความรู้สึกเก่าๆก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ใช้เวลาทบทวนความรู้สึกจริงๆของตัวเองก่อนที่จะทำอะไรต่อไป อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องความรักแบบหุนหันพลันแล่นนะคะ ส่วนถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่กำลังเริ่มต้นปิ๊งปิ๊งเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับใคร ก็อาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเวลาหรือว่าสถานที่ที่จะนัดเจอกันมีอะไรก็ให้ถามกันตรงๆนะคะ แล้วก็ยืนยันรายละเอียดการนัดหมายให้ชัดเจนดีกว่าเดาเอาเองค่ะ ในเรื่องของงานเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความติดติดขัดขัดหรือว่า passion อาจจะหายไปชั่วคราวนะคะ หรืองานที่คิดว่าจะเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่ายังไม่เสร็จดีก็ต้องกลับไปแก้ไขอีกนะคะ ถ้าหากว่าท่านทำคอนเทนต์ก็อาจจะต้องกลับไปแก้ไขบทความหรือว่านิยายที่ท่านได้เขียนไปแล้วเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่พอใจยังไม่เต็มหัวใจ แต่ว่าการแก้ไขนี้ก็จะทำให้งานดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ หรือบางทีถ้าท่านทำงานกราฟิกนะคะ ก็จะรู้สึกว่างานมันออกมาไม่สวยอย่างที่คิด ก็พักนิดนึงก่อนนะคะ และกลับไปทบทวนนะคะ ท่านก็จะมีความคิดใหม่ๆ จุดประกายขึ้นมาค่ะ ทีนี้ในเรื่องของลูกๆหลานๆนะคะ อย่างเช่นว่าการสื่อสารกับลูก การสื่อสารกับเด็กๆ ก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านมีแพลนอยากจะไปเที่ยวสงกรานต์หรือว่าวางแผนจะจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ ก็ขอให้ตรวจสอบแล้วก็ ดูรายละเอียดชัดๆอีกทีนึง และถ้าจะให้ดีก็ขอให้มีแผนสำรองเอาไว้ด้วยค่ะ ฉันขอสรุปนะคะในส่วนของดาวพุธคือจังหวะนี้ดาวพุธมันก็จะทำให้เรื่องต่างๆในชีวิตของท่านเนี่ยมันมีความผันผวนมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นง่ายล่ะค่ะ ทีนี้ชาวลัคนาราศีตุลโดยพื้นฐานเนี่ยมักจะไม่ชอบความขัดแย้ง ท่านอาจจะรู้สึกลำบากใจเมื่อต้องจัดการกับความเข้าใจผิดนะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้คุยกันอย่างนุ่มนวล คุยกันอย่างประนีประนอม ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ทีนี้นอกจากอิทธิพลของดาวพุธในช่วงนี้แล้ว ก็ยังมีอิทธิพลของดาวพระเกตุที่โคจรยกย้ายเข้ามาสู่เรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม แล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงวันที่ 22 พฤษภาคม เรียกว่าเกือบ 2 เดือนเลยทีเดียวค่ะ เรือนลาภะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับ โชคลาภความหวัง เครือข่าย มิตรภาพสังคมต่างๆนะคะ ดังนั้นในจังหวะนี้ท่านก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านเหล่านี้อย่างชัดเจนค่ะ อย่างเช่นว่าในเรื่องของเพื่อนๆ ในเรื่องของเครือข่ายของท่าน วงสังคมของท่านมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนเก่าหายไปแต่ก็มีคนใหม่เข้ามาในชีวิต หรือท่านมีโอกาสได้พบกับเพื่อนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของท่านในทางที่ท่านไม่คาดคิดค่ะ อย่างเช่นว่าท่านอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่นะคะ เสร็จแล้วท่านก็รู้สึกเบื่อเบื่อนะ รู้สึกรำคาญใจ ท่านก็ขอลีฟออกจากกลุ่มไลน์ก่อน จะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แหละ เสร็จแล้วท่านก็มาได้เจอกับคนใหม่นะคะ ที่ รู้สึกว่าเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ และการพูดคุยกับคนใหม่กับเพื่อนใหม่ก็ช่วยเปิดโลกทัศน์ แล้วก็ทำให้ชีวิตของท่านมีความหมายมากขึ้นค่ะ หรือถ้าหากว่า ปกติท่านมีกลุ่มเพื่อนที่จะต้องไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กันนะคะ เสร็จแล้วท่านก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับกลุ่มนี้ละค่ะ ท่านก็อาจจะไปงานอีเวนท์ที่แปลกใหม่เรื่องใหม่ที่ท่านไม่เคยคิดว่าจะไป พอท่านไปท่านก็ได้เจอกับคนที่มีมุมมองต่างไปจากที่ท่านคุ้นเคย ก็จะทำให้ท่านรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ไม่ค่อยจะออกไปไหน หรือว่าแม้แต่เพื่อนบ้าน แม้แต่คนในหมู่บ้านท่านก็ไม่ได้พบปะพูดคุยด้วยนะคะ จู่ๆท่านก็รู้สึกว่าอยากจะไปเข้ากลุ่ม อยากจะไปเข้าร่วมสมาชิกกับเขา แล้วก็กลายเป็นว่าท่านมีความสามารถในการประสานงาน มีความสามารถในการจัดกิจกรรมต่างๆ จนท่านกลายเป็นแกนนำในชุมชนค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของเป้าหมายในชีวิต มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีตุลจะได้ค้นพบเป้าหมายใหม่ที่ท่านไม่เคยนึกถึงมาก่อน อย่างเช่นว่าถ้าท่านทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนิยายนะคะ หรือว่าแปลเรื่องต่างประเทศนะคะ แต่ที่ผ่านมามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ พอตอนนี้ท่านก็ได้ค้นพบว่าการที่แชร์เรื่องจริง แชร์ประสบการณ์จริงๆในชีวิตของท่าน คือสิ่งที่ท่านถนัดมากกว่า แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดฝันค่ะฉันขอสรุปนะคะในส่วนของดาวพระเกตุที่โคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ 28 มีนาคมถึงวันที่ 22 พฤษภาคม ฉันมองว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ท่านจะมีมิตรภาพใหม่ๆเข้ามา มีเป้าหมายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคย รู้สึกแปลกประหลาดกับ ในช่วงแรกๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านเปิดใจ ท่านก็จะได้พบว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นำให้ชีวิตท่านไปสู่เส้นทางที่มีความหมายและเติมเต็มชีวิตมากกว่าที่เคยค่ะ
ชาวลัคนาราศีตุลคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่ 16 ถึง 18 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ รวมทั้งมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนค่ะ ดังนั้นก็เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การพรีเซนต์ หรือว่าการแสดงความสามารถ การสร้างความประทับใจค่ะ วันที่ 19 ถึง 21 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ในเรื่องการเงินอาจจะมีความท้าทายนะคะ เช่นท่านต้องจัดการกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดค่ะ วันที่ 22 กับ 23 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู ท่านมีโอกาสจะได้พบปะกับพี่ๆน้องๆกับเพื่อนฝูงนะคะ รวมทั้งอาจมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ได้เดินทางในระยะสั้นๆค่ะ วันที่ 24 กับ 25 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร เรื่องบ้านเรื่องครอบครัวก็อาจจะมีความล่าช้ามีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ขอให้ความสำคัญกับการดูแลสมาชิกในครอบครัวมันอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆให้ท่านเข้ามาได้โชว์ฝีมือค่ะ วันที่ 26 กับ 27 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ท่านจะมีไหวพริบที่ดีในการจัดการกับการความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับลูกหลานหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วในการ ทำงานในการพูดคุยท่านก็จะมีความจริงจังมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ วันที่ 28 กับ 19 มีนาคมดาวจันทร์สถิตณราศีมีน มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีตุลจะมีภาระงานเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะต้องปรับต้อง จัดการสภาพแวดล้อมในที่ทำงานใหม่ หรือก็มีเกณฑ์ว่าจะมีความขัดแย้งในที่ทำงานค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ 30 กับ 31 มีนาคมนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาจะมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษค่ะ ก็เป็น 2 วันที่เหมาะสำหรับการเจรจาต่อรองหรือทำข้อตกลงสำคัญนะคะ รวมทั้งถ้าหากว่าท่านมองหาหุ้นส่วนนะคะ 2 วันนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์ได้เจอหุ้นส่วนใหม่ที่มีความกระตือรือร้นค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 ได้แก่ วันที่ 16 วันที่ 17 วันที่ 22 วันที่ 23 วันที่ 24 วันที่ 29 วันที่ 30 และวันที่ 31 มีนาคมค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสดชื่น สุขภาพแข็งแรง มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง พร้อมรับพลังงานดีๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ